สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศยังพบผู้ติดเชื้อต่อเนื่อง ส่งผลต่อการดูแลรักษาของแพทย์พยาบาล ทั้งในโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม และฮอสพิทอลที่ต้องทำงานหนัก ขณะที่หลายภาคส่วนหาทางช่วยเหลือและสนับสนุนให้การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์คล่องตัว ราบรื่นและช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันท่วงที โดยเฉพาะเตียง หรือห้อง ICU รองรับผู้ป่วยอาการหนักที่เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่กลับขาดแคลนจำนวนมาก ดังนั้นทีมนักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจล.จึงได้พัฒนาห้อง ICU ความดันลบเคลื่อนที่ระบบอัจฉริยะ หรือห้อง ICU ความดันลบโมบาย นำทีมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพล ฤกษ์เกษมสันต์หัวหน้าโครงการวิจัยและนวัตกรรม อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเคมี ที่โชว์จุดเด่นของห้อง ICU ความดันลบโมบาย ที่พร้อมใช้งานทันทีเมื่อต่อไฟฟ้า ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุม สามารถปรับความดันในห้องได้อัตโนมัติ มีจุดอับของอากาศน้อย ลดการสะสมของเชื้อโรคภายในห้อง พร้อมระบบกรองอากาศฆ่าเชื้อ 3 ชั้น ป้องกันการแพร่เชื้อกระจายออกสู่ภายนอกที่สำคัญเพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้
ภายในห้องก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าอากาศภายในห้องที่ออกมาเนี่ยจะถูกกรองถูกฆ่าเชื้อและกรองโดยระบบ UVC แล้วก็มีการกรองฆ่าเชื้อโดยใช้ HEPA 14 นะครับฟิลเตอร์ซึ่ง มีความปลอดภัยสูงคือ 99.997% นะครับ ซึ่งก็เป็นความปลอดภัยสูงสุดของ HEPA นะครับ ก็จะไม่แทบจะไม่มีเชื้อมัน น่าจะไม่มีเชื้อหลุดออกมาแล้วนะครับ
ล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้นำห้อง ICU ความดันลบโมบาย มอบให้โรงพยาบาลสนามบุษราคัม อิมแพคเมืองทองธานี จำนวน 4 ห้อง เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดทั้งสีเหลืองและสีแดงที่มีจำนวนมากขึ้น นายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีและมีประโยชน์มากในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อทางเดินหายใจ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคทางเดินหายใจ ติดต่อทางเดินหายใจนะฮะอย่างเช่นโควิดจริงๆแล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ได้กับ โรคอื่นๆที่เป็น ติดต่อทางเดินหายใจได้อีกด้วยอย่างเช่นวัณโรค หัดอิสุกอิสัยก็แล้วแต่นะฮะที่ติดต่อทางนี้นะฮะก็สามารถจะเป็นห้องแยกโรคเฉพาะนะครับก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ
นอกจากห้อง ICU ความดันลบเคลื่อนที่ระบบอัจฉริยะ หรือห้อง ICU ความดันลบโมบายนำไปติดตั้งและใช้งานที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมแล้ว ยังได้นำไปใช้งานจริงที่สถานพยาบาลอีกหลายแห่ง ทั้งที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ และโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ และยังเตรียมขยายการติดตั้งในโรงพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมต่อไป ซึ่งสจล.ยังเดินหน้าพัฒนางานวิจัยหรือนวัตกรรมต่างๆเพื่อสนับสนุนงานด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะในภาวะโรคระบาดครั้งใหญ่ที่เผชิญกันทั่วโลกจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนทุกคนเพื่อก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ คณิษฐาลือสัตว์รายงาน